สวยงามยิ้มหยี่ไป
อันนี้
คุณถ่ายทางหลังคุณบอกงั้นนะ
กำลังบรรยากาศนะครับ ขึ้นอะไรอย่างนี้
กระเช้า
กระเช้า
กระเช้าเจียมไข่
บ้านเฮาบ้านเฮาเอาก๋วยเนาะ
บ้านเฮา
ก๋วยไฟฟ้า
เว้ยกระโจ้
กระโจ้อะดูเมืองมันติ๊กๆหลายอย่างเนาะ บรรยากาศครับนี่อาจารย์นง
เสียวจะมาถ่ายเถอะ
เสียว
สูงขึ้นสูงขึ้น
ก่อนผมมาใหม่ๆก็โอ้กูกลัวเป็นคนกลัวความสูงคนหนึ่งแต่พอหลังๆมาชิดๆแล้วหนังบ่อยๆจนชิดแล้วครับ
ส่วนกันไปส่วนกันมา กี่เมตรเหนือจากระดับน้ำ ทะเลสาบ
ก็เลยสาบสงขลา
จริงตรงนี้ถ้ามันใส่เนี่ยจะจัดมอนเนาะ
ตอนลงนี่กะ
ขึ้นอะไรอ่ะ
เหมือนขึ้นก็ไม่นะกะขึ้นได้ให้ลงอ่ะ
แค่ มันจะใส่ไปเลยเนาะ
นั่นก็
กล้ามใส่นี่
นั่นก็เพี้ยว
บิวกันนะเนี่ย
เพี้ยวสิอยู่